เอา bottom line ก่อน
ครับ
อันนี้ผมพูดชัดเจนว่า 2023 เนี่ยปีนี้ หุ้นไทย SET Index เนี่ยควรจะไป all time high ไม่ยากด้วย แบบเป็นอย่างนี้เลย คือการสร้างขาขึ้นแบบ 20% ในปีหลังวิกฤตโลกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่มากมาย คุณต้องใช้จินตนาการนิดนึง
โอเค
ญาติของจินตนาการ แล้วก็ story อันเนี้ยไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน
เออเออเออ
ก็เลือกตั้งไป คุณก็เล่นเลือกตั้งไป แล้วพอนักวิเคราะห์ที่ปรับประมาณการมี
อืม
story เข้ามาก็ไม่ยากหรอกแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่าเขาจะแจกโทเค็น คนละ10,000 บาท
อ่า
มัน <laughs> จะทำให้เกิดความเสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ว่ามัน
เออ
มีเข้าในมือแล้วเดี๋ยวคุณก็ไปแก้ปัญหาไปแต่ว่าหุ้นขึ้นก่อนได้
ชั่วโมงนึงแล้วนะฮะ ขออนุญาตวกกลับมาตลาดหุ้นไทยนิดนึงนะครับ วันนี้คือเราดูแล้วเอ๊ะมันจะเข้าสู่ช่วงประกาศงบพอดี ผมไม่แน่ใจในมุมมองพี่ณัฐามองว่าอย่างตัวเซ็ตของบ้านเราเนี่ยตัวดัชนีเนี่ยขึ้นกับ PE ก็ความคาดหวังของผู้คนแล้วก็ EPS กำไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ทางพี่ณัฐามองเป็น earning recession ไหมในช่วง Q1 นะครับคำถามที่2คือ PE บ้านเราอย่างตอนนี้มันก็เทรดกันอยู่ประมาณนี้แหละ 1,500 1,600 มันจะสามารถมีอะไรที่สามารถเพิ่มระดับ PE เพื่อให้คนมองดีขึ้นไหมใน Q2 นี้เพราะว่าเราก็มีข่าวอยู่ในเรื่องของเลือกตั้ง ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะพอเห็นภาพอยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจพี่ณัฐามีข้อมูลตรงนี้ไหมครับว่าในตลาดไทยเนี่ยในฝั่งของทั้ง earning เองในฝั่งของ PE เองมีอะไรที่มันน่าสนใจไหม
เอา bottom line ก่อน
ครับ
อันนี้ผมพูดชัดเจนว่า 2023 เนี่ยปีนี้ หุ้นไทย SET Index เนี่ยควรจะไป all time high ไม่ยากด้วย
All time high เลยเหรอ
นะ
All time high เลยเหรอครับ
all time high เลยคือall time high คือ intraday all time high นะ 1852.51 นะจากตรงนี้ไปเนี่ยก็
โอ้ละเอียดมาก
ไม่ถึง 20% นะ
เออ
ในปีที่โลกเนี่ยเพิ่งผ่านวิกฤตผมเรียกมันว่าวิกฤต FED แล้วกัน
อืมครับ
ผ่านวิกฤต FED มา FED อะไรหยุดขึ้นดอกเบี้ย flow เนี่ยผมคิดว่า flow มาคือหนึ่งคือตั้งหลักก่อนว่าสภาพคล่องจะมา
โอเค
ตั้งหลักคือสภาพคล่องจะมาคือเขาอยากจะซื้อ ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเขาก็มาซื้อบอนด์เศรษฐกิจแย่มากเขาก็ซื้อบอนด์ยาวนะถ้าเศรษฐกิจธรรมดาเขาก็ซื้อบอนด์สั้นเอาค่าเงิน แล้วเขาก็ยังอยู่ในวนๆอยู่ในเนี้ย นะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวจุดพลุขึ้นมาเขา rotate เข้ามาเข้าหุ้นแบบเป็นอย่างนี้เลย คือการสร้างขาขึ้นแบบ 20% ในปีหลังวิกฤตโลกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่มากมาย แล้วผมให้แค่ neutral ด้วย บอกว่า all time high หรือ neutral เพราะว่าตัวอื่นที่ผมเล่นเนี่ยเกิน 30% ทั้งสิ้นที่คาดหวัง upside นะบางอย่าง
อ
50 บางอย่างเป็น 100ถูกไหม
ืม
20% นี่เรียกว่าแค่
อืม ธรรมดา
neutral ใช่ ทีนี้ตั้งหลักว่าสภาพคล่องก่อน ไม่ว่า PE ตอนนี้มันจะไม่ดูแล้วไม่ถูกดูแล้วแพง earning มันดูแย่หรืออะไรเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้ง PE ที่จะถูกลง earning growth ที่จะดีขึ้น คุณต้องใช้จินตนาการนิดนึง
โอเค
ย่านของจินตนาการ แล้วก็ story อันนี้ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน
<chuckles> เออเออเออ
คุณก็เลือกตั้งไป คุณก็เล่นเลือกตั้งไป แต่ว่าไอ้ตัวที่จะมา drive ให้จินตนาการมันเกิด แล้วเปิดความคิดของคนของนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยก็คือสภาพคล่องครับ
เออยังไงครับ
ถ้าเกิดว่าไอ้มันขึ้นมาสักแบบ3%
อ๋อ
5% 7%เนี้ยเดี๋ยวมันเปิดความคิดเอง แล้วพอนักวิเคราะห์ที่ปรับประมาณการมี
อืม
story เข้ามาก็ไม่ยากหรอกแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่าเขาจะแจกโทเค็น คนละ10,000 บาท
อา
มันจะทำให้เกิดความเสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ว่ามัน
<laughs> เออ
มีเข้าในมือแล้วเดี๋ยวคุณก็ไปแก้ปัญหาไปแต่ว่าหุ้นขึ้นก่อนได้ เอาแค่เรื่องแค่นี้เดี๋ยวถ้าเกิดจะมีการเกทับกันอ่ะเดี๋ยวมันจะมีอะไรมากกว่านี้อีก แต่คุณจะเริ่มเห็นปัญหาว่าคนที่โฟกัสปัญหาเขาก็จะโฟกัสปัญหาวินัยการคลังมันอยู่ตรงไหน มันจะมีเงินเฟ้อหรือเปล่ามันจะมีอะไรต่ออะไรแต่คุณอย่าลืมนะว่าเงินเฟ้อในโลกเนี่ยมันเริ่มที่จะชะลอลงแล้วเงินเฟ้อของไทยก็ชะลอลง
อืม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 
ใช่ไหมมันไม่ได้มีแรงบีบเรื่องนี้ แล้วประเทศไทยเนี่ยมันก็ใกล้ๆกับญี่ปุ่นเข้าไปทุกที ข้อดีของประเทศไทยก็คือมันก็คล้ายๆกลายไปอย่างนั้นนะ aging ไอ้ศักยภาพการเติบโตก็ไม่ค่อยมี story อะไร แต่ว่าข้อดีของเราก็คือตลาดการเงินเราแล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างมีเสถียรภาพ นะเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเป็นเหมือนกับผ้าขาวๆอ่ะที่เอามาวาดอะไรต่ออะไรลงไปได้
ครับ
สร้าง story ได้ดีนะเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรไม่มี roadblock อะไรนะตลาดไทยก็คือเป็นตลาดที่เล่นรอบแต่พอคุณได้ไปปุ๊บนะ
อืม
ได้กำไรได้อะไรมาปุ๊บ all time high อะไรปุ๊บคุณก็ออกไป เล่นเป็นรอบๆไป
อืม
ตลาดไทยเป็นอย่างนี้ผมได้ให้แค่
ครับ
neutral
อืมโอเคโอ้โหนี่คือเป็นการเขาเรียกอะไรการตั้งสมมติฐานที่ผมว่าสนุกมากเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันเพราะว่าเหมือนที่พี่ณัฐบอกเมื่อกี้มันอารมณ์เหมือนพอสภาพคล่องมันเข้ามาเยอะอะแล้วมันจะกลายเป็นว่าราคาที่ขึ้นอ่ะมันชี้นำความคิดคนในตลาดต่อไปอีกต่อหนึ่งมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ